แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแม่บ้านรีวิวจะมาทำคุกกี้ฟักทองนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะกับคนแพ้พวกกลูเตนเนาะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะก็นำฟักทองที่สุกแล้วนะคะ มาบดนะคะให้ละเอียดเราใช้ประมาณสัก1ถ้วยตวงนะคะ หลังจากที่บดเสร็จแล้วเนาะ จากนั้นนะคะก็ใส่เป็นอัลมอนด์ผงนะคะแบบดิบนะคะ ปริมาณทั้งหมดนะคะ ประมาณสัก 70 กรัมค่ะ เราก็นะคะเป็นน้ำตาลทรายแดง 25 กรัมนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่หวานกำลังดีเลยนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากใส่มากกว่า ถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยกว่านี้เนาะ จากนั้นก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ปริมาณสัก 10 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ก็กะปริมาณประมาณสัก 15 กรัมนะคะ ให้เรานะคะลองคนให้เข้ากันนะคะ สักนิดนึงก่อนเนาะ ก็ยังไม่ได้ถือว่าแฉะเกินไปนะคะ แม่บ้านรีวิวก็จะลองเติมนมไปสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นนมจืดค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะคนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ คนไปคนมานะคะ รู้สึกว่ามันนิ่มไปนะคะ อาจจะเป็นที่แบบ เนื้อฟักทองนะคะ มันมีน้ำเยอะนะคะ แล้วก็เราไปใส่น้ำมันกับนมไปอีก มันก็ยิ่งแฉะไปอีกเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะลองเติมเป็นแป้งข้าวโพดอีกสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ลองคนดูเนาะว่ามันจะ แห้งขึ้นมาไหมเนาะ ก็ปรากฏว่านะคะ ก็ดีขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ก็โอเคแค่นี้แหละไม่เป็นไรเนาะ เราก็ จะนำไปอบต่อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันก็จะแห้งดีขึ้นนะคะ จากนั้นก็ให้เรานะคะนำทำเป็นแบบแผ่นบางๆนะคะ ใส่ถาดนะคะ เตรียมอบนะ วันนี้ไม่ได้รองกระดาษไขนะคะ ทาน้ำมันที่ถาดเนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเมล็ดฟักทองนะคะ สัก 3-4 เมล็ดหรือแล้วแต่เราชอบเนาะ นำเข้าเตาอบนะคะ ไฟสักประมาณวันนี้ใช้ไฟที่ 200 องศานะคะ เปิดไฟบนล่าง ถ้าใครมีพัดลม ฟังก์ชันพัดลมก็เปิดด้วยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ คุกกี้ของเรานี้มันแห้งนะคะ ให้มันเย็นขึ้นนะคะ ด้วยเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาลองชิมดูเลยนะคะ ดูลักษณะแล้วมันเหมือนจะกรอบใช่ไหมคะเพื่อนๆ ข้างนอกอะค่ะก็จะออกกรอบๆนิดนึงเนาะแต่ว่าด้านในนะคะมันจะแบบเป็นนุ่มๆนะคะ ก็จะเป็นพวกซอฟท์คุกกี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวบิให้ดูเนาะ ข้างนอกกรอบนะคะข้างในนุ่มนะคะ ถ้าเราจะอบนานกว่านี้มันก็จะกลัวมันไหม้นะคะ ก็เลยเอาแค่นี้เนาะ คือกลิ่นนี้แบบหอมมากๆนะคะ แล้วก็ มันจะมีความหวานนะคะ แล้วก็มันนะคะ ถ้าใครอยากจะให้อร่อยมากขึ้นแนะนำให้ใส่เมล็ดฟักทองเยอะกว่านี้นะคะ เวลาเราเคี้ยวเนี่ยแบบมันจะมันแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ